เวทีเสวนาการฝึกงานจริงๆแล้วมัน มันมีประโยชน์อยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือเราได้แลกเปลี่ยนกันในกลุ่มพวกเรา เมื่อกี้กำลังนั่งมองหน้าว่าพอเคย ทำกิจกรรมกับกลุ่มนี้บ้างก่อนจำได้ ว่ามันเคยใส่หูกระต่ายตอนงานอะไรนะพรีเมียร์ใช่ไหม เออจริงๆในในระดับปริญญาตรีเนี่ยโอกาสจะได้เจอกันเนี่ยมันมันจะมีโอกาสน้อยมาก เพราะว่าเราต้องไปไปทำงานตลอดเลย ก็ต้องมาเจอวันวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งซึ่งในการเสวนาเมื่อกี้เดินถาม สุ่มแต่ละคนเนี่ย ก็เห็นปรากฏการณ์ที่ดีว่า หลายคนนอกจากได้ความรู้ที่เป็นเป็น real time แล้วเนี่ย ก็จะได้ได้เงินด้วย อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่รัฐบาลรัฐบาลเลยนะแจ้งว่ารัฐบาลเนี่ย รัฐบาลจะเอาหลักสูตรนี้ไปใช้ทั่วประเทศ ซึ่งในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าอนุกรรมการวุฒิสภา ที่ เป็นตัวแทนรัฐบาล มาลงมาที่นี่ ห้องนี้เลยประชุมนี้เลย แล้วเชิญหัวหน้าส่วนทั้งหมดเลย ในกลุ่มอันดามัน เชิญสถานประกอบการที่เป็น กลุ่มท่องเที่ยว กลุ่มหอการค้า กลุ่มอุตสาหกรรมมาทั้งหมดเลย มาฟังเราฟังเราคือฟังวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ว่าที่เราทำแบบนี้แล้ว หนึ่งตอบโจทย์สถานประกอบการที่ ขาดกำลังคนมากตอนนี้นะ ตอนนี้ ในการทำงานเนี่ยมีอยู่ ทุกวันวันหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบ สถานประกอบการ ที่เข้ามาหาคนในการทำงาน ทุกกลุ่มเลยนะ แม้แต่กลุ่มที่บอกบอกเรือกลุ่มเรือยอชต์เนี่ยนะรอบที่แล้วกลุ่มเรือยอชต์มาเนี่ย ให้ให้ให้ค่ารายได้เนี่ยทำงานขั้นต่ำ สองพัน ต่อวัน อันนี้ฝึกงานนะ สองพัน ต่อวัน ตอนนี้หาคนให้ไม่ได้ เต็มหมดเลย ตอนนี้เต็มหมดเลย อันนี้เป็นเป็นโอกาสดีมากว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมาก ธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่อันดับหนึ่งของของประเทศไปแล้วนะตอนนี้ มันน่าจะอันดับต้นๆ น่าจะแซงญี่ปุ่นไปแล้ว แต่ว่ามันได้เห็นอย่างหนึ่งว่า อุตสาหกรรมบริการท่องเที่ยวเนี่ย มันโตแบบก้าวกระโดดเลย เราถือว่าเป็นโอกาสทองของเด็กอาชีวะที่สุดแล้วนะ ที่สุดเลยช่วงเนี้ย เพราะฉะนั้นโอกาสในการทำงานเนี่ย เมื่อกี้ถามแล้วหลายคนก็ก็ทำงานที่เดิมแล้ว หลายคนมีรายได้ สองหมื่น ขึ้นแล้ว บวกค่า service ต่างๆอีก ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโอกาสดีที่เรามาเรียนแล้วมันได้ทำงานตรงเลย ซึ่งตอนนี้เราเรานอกจากอยู่ในในวิทยาลัยเนี่ย เราก็ไปเชื่อมโยงกับสถานประกอบการหลายส่วนมาก เช่นนายกสภาท่องเที่ยวกลุ่มอันดามันเนี่ย ก็เป็นที่ปรึกษาให้อาชีวศึกษาภูเก็ต ซึ่งเขาก็จะเข้ามาบอกเราประจำเลยว่า มันต้องมีทิศทางการสอนแบบไหน เหมือนพวกเราไปแบบนี้มันมันหาไม่ได้นะ โอกาสที่ไปเชื่อมโยงสถานการณ์โดยตรงแล้วแล้วมันมีประสบการณ์แบบนี้หาไม่ได้ นะสมัยก่อนมันยังไม่มีระบบทวิภาคีที่เป็นแบบนี้เนี่ย แต่ว่าการฝึกประสบการณ์เนี่ย เราจะได้เรียนรู้การปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญมาก ซึ่งหลายคนนี่เก่งนะแต่ว่าไม่สามารถทำงานคนอื่นได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาอีก ซึ่งเราเห็นว่าพวกเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอสิ่งเหล่านี้นะ เราว่าเราไม่ค่อยได้เจอน้อยนะมีอยู่แผนกท่องเที่ยวสักสักคนสองคนต่อรุ่นที่ ที่ไม่จบอะ ไม่จบนี่คือหนึ่งปรับตัวไม่ได้อันนี้พูดถึงน้องๆด้วยปวสก็อาจจะมีสักคนสองคน ซึ่งส่วนใหญ่ไปเจอแบบนี้แล้วปรับตัวไม่ได้ ปรับตัวไม่ได้ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ เก่งนะ ปรับตัวไม่ได้ ซึ่งพอเราเข้าสถานการณ์จริงแบบนี้มันสอนเราหลายอย่างให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ ให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นผมจำได้ตอนนั้นฝึกงานอยู่ที่ เทยินที่ที่ ที่ปทุมธานี พอเราทำไปเนี่ยเราใส่ใจทุกอย่างจนกระทั่งเหมือนพนักงานจริงๆอ่ะ เพราะเขาก็ยินดีจะรับรับเราให้ทำงานตลอดเลย เป็นองค์กรใหญ่ อันนี้ก็ถือว่าการที่เราได้ไป ศึกษาบริบทจริงเลย ได้องค์ความรู้ที่เป็นเรียลไทม์ณวันนี้เลยสถานการณ์ตอนนี้เปลี่ยนมากเพราะว่าเรามาเจอคนเนี่ยหลายประเทศมาก ไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นรัสเซียซึ่งพฤติกรรมแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน เราเห็นแล้วว่าพวกเราเนี่ยเรียนเรื่องของเกี่ยวกับพฤติกรรมนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะงานวิจัยเนี่ยบอกไปไปดูเรื่องแบบนี้มีเยอะมากทั้งของโรงแรมทั้งของท่องเที่ยว ซึ่งเราได้เห็นตัวนี้เราก็สามารถบริการเขาถูก เห็นว่า สถานการณ์ที่เป็นชั้นนำมากๆเนี่ย ที่รับนักท่องเที่ยวที่เป็นเกรด เอ เอ บวกเนี่ย ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เยอะมาก ซึ่งพอเราอยู่ที่บริบทจริงเนี่ย ก็สามารถปรับตัวและเรียนรู้ได้จากสถานการณ์จริงเลย โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับหัวหน้างานแล้วก็ดีเจ้าของก็ดี เป็นสิ่งสำคัญหมดเลย เข้าใจว่าเมื่อกี้บอกกับครูเกตว่าการเสวนารอบนี้ อย่างน้อยต้องสรุปเป็น paper มาได้ให้เด็กรุ่นน้องได้เห็นแล้วว่า รุ่นพี่ไปเนี่ย มันมีอะไรที่เขาเจอมาแล้วก็สามารถถ่ายทอดกับรุ่นน้องได้เลย โดยรุ่นน้องไม่ต้องไปเรียนรู้อีก นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งวันนี้เองเราก็มี อาจารย์แต่ก่อนเป็นเป็นอาจารย์เทคนิคเอ้ยเป็นอาจารย์อาชีวะภูเก็ตตอนนี้ไม่ใช่แล้วแต่ว่ามาเป็นอาจารย์ประจำของปอตรีด้วย นะซึ่งครูคิงเองก็มีประสบการณ์ที่เป็นไกด์ บริษัทใหญ่ๆอยู่ก็เป็นประโยชน์มาก นะเป็นประโยชน์มาก ก็เดี๋ยวไม่กี่วันก็กลับมานะกลับมา ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับแผนกท่องเที่ยวก่อน อที่ได้รางวัลระดับชาติ ในการนำเสนอไกด์เป็นภาษาต่างประเทศนะ นำเสนอไกด์เป็นภาษาต่างประเทศเราไปแข่งระดับชาติเนี่ย ถ้าของภูเก็ตขึ้นทุกรายการเพื่อนกลัวหมดเลยตัวนี้ ทุกรายการนะ ทุกรายการเพื่อนกลัวหมดเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ พวกเรารุ่นน้องที่ส่งต่อกันมานะ นำเสนอการท่องเที่ยวเป็นภาษาอังกฤษได้แบบ ทุกคนปรบมือเกลียวมีที่เดียวนะที่ผมไปฟังแล้วมีปรบมือแบบ ชื่นชมมาก เพราะฉะนั้นการได้รางวัลระดับชาตินี่ก็ เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนที่เป็นตัวแทนกลุ่มพวกเราว่า เราสร้างชื่อเสียง เราสร้างชื่อเสียงนั้นปั๊บเนี่ย ไม่นั้นวุฒิสภาก็ไม่มา ในประเทศเขาไปไม่กี่ที่นะ ในประเทศเขาไปเก็บข้อมูลเรื่องการศึกษา ไม่กี่ที่ รอบที่แล้วนี่ไปไปปอไปด้วยไปที่เชียงใหม่ ไปที่เชียงใหม่ไปโรงเรียนนานาชาติเซนฟอร์ดไปด้วยกัน นี่ก็ก็เป็นเป็นเสน่ห์ที่ที่เราเนี่ยทำกันทุกคนเป็นจิ๊กซอว์เหมือนหมดเลยนะ พอจิ๊กซอว์ที่ดีแต่ละคนรวมกันทั้งโรงเรียน สี่พัน กว่าคนเนี่ยมันเป็นภาพที่สวยงามมาก เพราะทุกเรื่องเวลาขับเคลื่อนงานระดับรัฐบาลนะเข้ามาที่เราหมดเลยนะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดทำไมเชิญเราไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยต้องไปทำการศึกษาให้กับ โรงเรียนในสังกัดอบจด้วย สำนักงานเขตพื้นที่ทำไมเชิญเราเป็นที่ปรึกษา สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตที่กีฬาระดับโลกมาแข่งเชิญเราเป็นที่ปรึกษา สหกรณ์ครูทั้งหมดเลยดูแลครูทั้งจังหวัดภูเก็ตเชิญเราเป็นที่ปรึกษา ตอนนี้กลายเป็นที่ปรึกษาเกือบทุกองค์กรเลย ทำงานสัปดาห์ละยี่สิบแปดวันเลยตอนนี้ สะท้อนให้เห็นว่า เราทุกคนนี่มีเสน่ห์ที่ ขับเคลื่อนจิ๊กซอว์ ต่อเรื่องการศึกษาและเชื่อมโยงเรื่องการท่องเที่ยว และเป็นต้นแบบตอนนี้เป็นต้นแบบ เพราะว่าหลายที่เนี่ย ที่เขามาดูที่เราไม่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยในภาคอีสานเนี่ยมาที่นี่เยอะมาก มาที่นี่เยอะมากมาดูว่าเราจัดการศึกษาแบบไหน สุดท้ายแล้วมหาวิทยาลัยแต่ก่อนเขาเขาแค่ไปฝึกประสบการณ์แค่สามเดือน ตอนนี้เขาเปลี่ยนเหมือนกับเราเลยนะ มาเห็นที่เราแล้วมันมันเออมันมันเป็นไปได้ดี เพราะว่ามาเจอกับสภาท่องเที่ยวที่เขาทำงานระดับโลกเนี่ย มันสามารถสะท้อนให้เขาเห็นว่าการจัดการศึกษามันต้องเป็นแบบที่เราทำ ตอนนี้ไม่ว่าเป็นสถานทูตของอินเดียก็เข้ามาที่เรา ตอนนี้เราทำหลักสูตรใหม่ที่เรียกว่าหลักสูตรอินเดีย New Shape India ก็คิดว่าเดือนหน้าจะเริ่มใช้เลย เดือนหน้าเราจะเปิดสองส่วนก็คือศูนย์ภาษานานาชาติ เดี๋ยวซัมเมอร์เนี่ยจะเปิด train เอาเริ่มจากภาษาจีนก่อน ภาษาอังกฤษและต่อไปเป็นรัสเซียที่ศูนย์ภาษานานาชาติ ซึ่งเราเปิดสาขาใหม่อีกสาขาหนึ่งก็คือธุรกิจระหว่างประเทศ นะที่เด็กเราไปแข่งแล้วได้รางวัลระดับชาติมาเนี่ย ด้านภาษาอังกฤษ ธุรกิจระหว่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้หลักสูตรตัวนี้คนที่รับผิดชอบอยู่ก็คือที่ส่วนกลาง แต่ส่วนกลางเนี่ย เด็กในกรุงเทพเนี่ยมันเรียนสาขานี้น้อยมันไม่เหมือนบ้านเรา เพราะบ้านเราใช้เยอะ เราก็เลยมาเป็นศูนย์เรื่องของธุรกิจระหว่างประเทศ ซึ่งเปิดในระดับปวสเป็นทวิภาคี อันนี้ก็ทำร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำเหมือนกัน ก็อยากให้เชื่อมโยงเห็นว่าการท่องเที่ยวทำให้เราเนี่ยขับเคลื่อนพลวัตการศึกษาที่แหวกแนวออกไป วันนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ย ซึ่งเหมือนกับเปรียบเสมือนว่าตอนนี้จบแล้วนะ เหลือแค่นำเสนอวิจัยอย่างเดียวถูกไหม ในเดือน สถาบันกำหนดมาน่าจะน่าจะประเดือนเมษาที่แสดงผลงานวิจัย ก็จบสมบูรณ์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข และก็รุ่งเรืองรุ่งเรือง สวัสดีครับ